เก้าอี้อะไรอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เก้าอี้อะไรลูก เก้าอี้ไว้นั่งเล่นอะไรครับ
ไว้ที่เรียนอยู่
เล่น piano piano เหมือนของใครนะ
บนบนวิเว
ของพี่เพชรที่ใครซื้อนะ
คุณจะให้
คุณย่าให้พี่เพชรใช่ไหม แต่ของซิว่าเป็นตัวอะไร
ตัว
อันเล็กหรืออันใหญ่
อันนี้
อันเล็ก ของพี่เพชรอันใหญ่หรืออันเล็ก
ได้อันนี้
อันใหญ่ โอเค ซิว่าชอบไหม piano ชอบไหม
ต่อ
โอเค แล้วใครไปซื้อมาให้เนี่ย
ป๊าป๊า
ป๊าป๊าเดินไปไกลไหมครับ
ก็เอ
อ๋อได้ egg กลับมาด้วย ได้ทั้ง piano ทั้ง egg เลยเหรอลูก มาม่าป๊าป๊ามาม่าถามว่าป๊าป๊าเดินไปซื้อมาไกลไหม
นี่
ไกลครับ
ไกลครับ แล้วซิว่า
ดู
say thank you ป๊าป๊ายัง
ต้องชื่อครับ
น่ารักมากลูก
ป๊าอาบน้ำหน่อยครับ
ดู
น่ารักมาก
ดูต้องปฏิวิ
สว่าเมื่อกี้ซิว่าบอกว่าซิว่าเป็นยังไงนะ ดีเลยนะ ดีใจใช่ไหม ดีใจมากเลยเหรอลูกอืมดีใจมากไหมอ่ะ
ทำท่า ถ้ามันเปิดแล้วไม่ติดนี่พ่อเสียหน้าแหกเลยเนี่ย
<laughs>
ว่ามีอะไรด้วย
ป๊าป๊า change แบตเตอรี่ลูก
ดู
ป๊าเป็นแผล
โอ้ยเป็นแผล
ป๊าป๊าเป็นแผลเหรอป๊าป๊าโดนอะไรไม่รู้ลูก Change แบตเตอรี่ then you can start to play piano เย้
ดีใจ
ดีใจ เย้นั่งรอเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกหมา
ดูนั่ง
นั่งรอเลย นั่งรอเลย
นั่งตัวเป็นนู
ไหนมือเวลาเล่น piano มือต้องทำยังไง โอ้โอเค good
เสร็จแล้วป๊าป๊าอาจารย์อาจารย์
ใจเย็นใจเย็น
ดูต้องจ่าย
ซิว่าซ่อมถ่านเหรอลูก
ก็ เดี๋ยวก็ ก็ต้องขโมยฐานมัน
มีกอสกอสก็จ่าย
ต้องใส่ถ่านเหรอลูก
ขอดูหน่อยสิ
ที่